สาคูบัวลอยมะพร้าวอ่อน แป้งนิ่มหนึบหนับ อร่อยเกินคาด วันนี้เราจะใช้แป้งสาคูเม็ดเล็กสองสีนะ มีสีเขียวและสีขาว เติมน้ำเปล่าลงไปให้ท่วมเม็ดสาคูพอดี พักทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที นำเม็ดสาคูมาบดให้แบนก่อน จากนั้นปั้นให้เป็นก้อนกลมๆ ขนาดพอดีคำ ทำแบบนี้ให้ครบทั้งสองสีเลยนะ เสร็จแล้วต้มสาคูสีขาวก่อน ตามด้วยสีเขียว สังเกตว่าสาคูลอยขึ้นมาก็แปลว่าแป้งสุกดีแล้ว ให้ตักขึ้นมาแช่ในน้ำเย็นทันทีเพื่อลดอุณหภูมิค่ะ ขั้นตอนต่อไปต้มน้ำกะทิใส่น้ำตาลมะพร้าว เกลือป่น และน้ำเปล่ารอจนน้ำกะทิเดือด ใส่มะพร้าวอ่อนลงไป ก็ปิดไฟได้เลย พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สาคูบัวลอยมะพร้าวอ่อน เมนูนี้ไม่ต้องผสมแป้งให้ยุ่งยาก ก็ได้บัวลอยนุ่มๆกับน้ำกะทิเข้มข้นหวานมัน ไว้กินตอนท้องว่างแล้วค่ะ